โอ้ยกระเป๋าเอ้ยรองเท้าเอ้ยใจสลาย
สวัสดี ใจสลายโอ้ยฉันน่ะไม่สลายหรอกแกเอ้ยแต่บางคนนี่ใจสลายบางคน
สลายแต่ว่าเอองบน้อยทำไงดี
อือฮึ ตามเรื่อง
ตามเรื่อง ดูที่จะซื้อหรือว่ามาเดินเล่น
แล้วแต่เลยฉันก็มาเดินเล่นโอเค นี่ไหนของแก
นี่นี่กระเป๋าร้านกระเป๋า
ร้านไหน ไหนไหนร้านไหน
แป๊บหนึ่ง
นี่
กำลังตั้งกล้อง
นี่ก็คือ เอ่อแหล่งช้อปปิ้งของ อะไรเขาเรียกอะไรนี่เมสซิงเกน
เอ่อแม็กซิเงนค่ะ
เมสซิงเกนที่ เขาขายอะไร
เออก็เนี่ยค่ะมาถึงร้านกระเป๋าโค้ดแล้วนะจ๊ะ
แหล่งนี่เขาเรียกอะไร อืมมันกระเป๋า นี่กระเป๋าโค้ชโค้ชโค้ช นะเออไหนล่ะ อืมอืมอ่ะไปแล้วเนี่ยนั่นนั่นนั่นโค้ช โค้ชเพนของฉันน่ะก็จวดเข้าไปแล้วนั่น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 จวดจวดจวด อ่ะไปเดี๋ยวตามไป <laughs> เออนี่คือแหล่งช้อปปิ้งเด้อ แหล่งช้อปปิ้ง ก็ก็ดีจ้ะ มาเที่ยว เนาะเอาไปนำกัน เรามาถึง Outlet เรียบร้อยแล้วคือ ร้านไนกี้ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Outlet Outlet แล้วก็ นี่ Oliver แล้วก็มี ร้าน ของดีมีราคาแพง แล้วก็เข้าไป อ่ะฮะ เข้าไปช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งด้วยสายตา แล้วก็โอเคนะ นะ เล่าสู่กันฟังนี่ อือฮึ เขาไปชมแต่ว่าเรา เรายังไม่ได้ซื้ออะไร เพียงแต่ชม ชมชมพอให้ชื่นใจ ว่าที่เยอรมันเขามีแบบนี้ นี่ก็คือมุมหนึ่งของ Outlet Outlet ในเยอรมนี ที่ เมือง Metzingen ก็มาช้อปปิ้งกัน ช้อปปิ้งด้วยสายตา <laughs> แต่จะ ช้อปปิ้งอะไรนั่นก็ ก็มี ก็มีอยู่ในใจเหมือนกัน แต่ว่ายังดอก ยังไม่เจอ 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 ก็จะเข้าไปชมในร้านต่างๆ ว่าจะเป็นยังไง ก็เข้าไปหลายร้านแล้ว แต่ยัง ยังบ่แม่นดอกจ้า อือหือนู่น ทางนู่นก็มี ทางนี้ก็มาก คนไม่มากหรอกวันนี้เป็นวันธรรมดา ถ้ามาวันเสาร์วันอาทิตย์อะแกเอ้ย บางร้านเนี่ยต้องเข้าคิวกันเลย จ้ะ Outlet ที่ Metzingen Germany จ้า จ้า ตอนนี้ฉันก็มาอยู่ที่ เอ่อ Outlet เมือง Metzingen ก็นั่งรถจากเมืองอูมมาก็ต่อ ต่อรถไฟสองต่อ มากับโค้ชเพน นู่นเข้าไปในร้านรีวายแล้ว แล้วก็นี่ อ่า ลากอส สำหรับใครที่ชอบ ก็อยู่ตรงนี้ <laughs> ฉันก็เลาะๆ อ่ะ ก็จะเข้าไปดูหลายๆร้าน เข้าไปแล้ว แต่ก็ อ่ะ มาชมพอได้ชื่นตาชื่นใจ อันนี้ก็อีกร้านหนึ่งนะ คนไม่ค่อยมาก คนไม่ค่อยมาก ตอนนี้โค้ชของฉันนุ่นเข้าไปใน เข้าไปในร้านรีวาย เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว <laughs> ส่วนฉันนี่ ฉันก็ยังคง เอ่อ เลาะๆอยู่ข้างนอกก่อนนะ เลาะอยู่ข้างนอกว่ามันมีร้านอะไรบ้าง อ่า ให้ ให้ดูนะ ให้ดูฉันเลยนะ ให้ดูฉัน ตอนนี้ใช้ไม้เซลฟี่อย่างชัดเจน อืม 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 <laughs> ลากอส ลดราคา ว่าไป ขายขนมหน่อย รายงานข่าวสาวปอพานรายงานจาก Outlet Germany จ้า จ้าคุ
โอ้ยเฮ็ดร้านน้ำแน่เพิ่นเพิ่นโปรโมทร้านทั้งเทิงพุ่นน่ะ
คุ คุคุออจ้า คุออจ้า
โปรโมทร้าน
ใส่ล่ะ
เพิ่นโปรโมทร้านโอ้
เออบอบอ
อ้าวหนูใส่แว่นก่อน
เริ่มถ่ายวิดีโอ
คอยคอยบ่โปรโมทผู้ใดดอกเด้อคอยโปรโมทตัวคอยนี่แหละเด้อไหนทอมมีมอยู่บ่ไหนล่ะผู้ผู้ทอม
จาก
ผู้ผู้ทอมผู้ทอมเจ้าโชว์เจ้าซื้อแน่ผู้ทอมจ๋าอ๋ออยู่ข้างเทิง
เพิ่นถ่ายวิดีโอเพิ่นบ่ได้ถ่ายรูป
อ๋อ เพิ่นเพิ่นบ่วิดีโอเพิ่นก็ถ่ายรูปเพิ่นก็ถ่ายเจ้าอยู่ไสมาหาข่อยแน่อ้าวข่อยอยู่พี่เด้อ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 เฮ็ดดี
เสียเพื่อนคนไทย
เพิ่นน่าฮักจ้า
นี่นี่พี่ยูพินเขาคนดังที่เมืองอูมนะคะ
ค่ะ
อ่าข่อยคน
นี่แก
ข่อยคนดัง
เดี๋ยวก็ดังแล้วดนตรีทั่ว
ข่อยข่อยข่อยคน ข่อยคนดัง
เหรอ
คนดัง
ดังดังดังบ่น้อย
อ๋อพี่รู้จักพี่รู้จักเขาใช่ไหม เห็นกับพี่น้ำทิพย์นั่นแหละที่ไปร้องมิวสิกกันอ่ะ
เอาขอบคุณค่ะซื้อหยังอะไรงานแน่คอยซื้อละออจ้า
ค่ะยุพินค่ะ
พูดพูดนั่นละจ้า
จง
เออจงโคราชค่ะ
เอาโคราชบ้านเองบ้านเองทุกคนเด้อเพนเยอรมันข่อยอ่าละออคอนบุรีบ่แมนเออเหตุการณ์อยู่สั้น
เป็นเยอรมันค่ะ บัวใหญ่บัวใหญ่
ห่างแต่ว่าบ่อยู่คอโชคชัยจ้า
เว้าหลายไป
อ้าวคุณเพนคุณหายไปไหนล่ะ
เอาหนูอยู่นี่
เอาสวัสดีจ้ะดีใจได้พอกันเด้อ
ค่ะดีใจค่ะสวัสดีค่ะแม่
เองคนโคราชบ้านเองของแท้ของแท้ของแท้
ของแท้ของแท้ของแท้
สวัสดีจ้ะ
โคราชกันเองไม่ต้องเกรงใจกัน
ไม่ต้องเกรงใจกันเด้อกินเขียดกินกบ
เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปซื้อกับข้าวร้าน
จ้ะถ่ายอยู่ ก็ก็ ถ่ายไปถ่ายมา อันนี้ก็คือ อยู่ยังอยู่ก็ ยังยังอยู่ก็ที่ เอาเล็ดเด้อ โอ้ยรู้หลาหมาเห่าแกเอ้ย เอาเอาแต่ละร้านก็รู้หาหมาเห่าก็จัก จะไปหาเข่าห้องน้ำแกเอ้ยนี่ โอ้ยนี่เด้อโอ้ยสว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 ย นี่เอา
ร้านรองเท้า
เอาเอา ดูเด้อดูเด้อนี่ก็คือ เอาเลต เอาเลตเยอรมนีจ้า อืมอืม อืมอืม เนี่ย สวยงาม สวยงาม
ช็อกโกแลตนะคะของอร่อย
โอเค อ่ะ ฮะฮะ
ร้านช็อกโกแลตของอร่อย
ไหนหาเข้าห้องน้ำเด้อ หาเข้าห้องน้ำกันเด้อ
ในร้านรองเท้าเพิ่มความอบอุ่น
อืมเอารองเท้า
เดี๋ยวเราจะไปดูกัน
ที่พอ คิดว่าอยากจะมา อ่ะไปดูกันเต็มเต็ม มาเอาเลต ที่ Metzingen เยอรมนีจ้า
เป่าฟัน ไปเนี่ย ข้างในเป็นสีแดง ราคาก็ไม่เบา
มาช้อปปิ้งจ้ะ ก็บรรยากาศข้างนอกช้อปปิ้ง ก็ประมาณนี้ ที่เยอรมนี คนที่มาด้วยกันก็คือโค้ชเพน เพนเยอรมันมาแล้วก็ อยู่ใน ร้านห้างโค้ช กำลังหาซื้อ อะไรสักอย่างหนึ่ง ที่เป็นกระเป๋า นี่กุชชี่ เราก็มา มาซี มาซอ มาซีน <laughs> นี่ ก็มาแหล่งช้อปปิ้งของเยอรมนีที่ ที่ที่ของดีราคาถูก <laughs> แต่ก็ไม่ถูกหรอกจ้ะ ไม่ถูก ไม่ถูกของดี อากาศหนาว แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็ ใส่เสื้อผ้าให้มัน อุ่น แล้วก็ถึงหนาวได้เราก็ไม่ ไม่มาก เพราะว่า มันไม่ถึงกับหนาวที่สุด มีหลายร้าน มีหลายห้าง มันก็ธรรมดาแล้วของดีมีคุณภาพ ก็ย่อมแพง แต่การแพงนั้นก็เป็นแหล่งที่ เขามีการลดราคา บรรยากาศแถวๆนี้ข้างหลัง ช้อปปิ้งก็เจอคนไทยมาเจอคนไทย คนไทยทำงาน ได้เงินแล้วก็ไม่ว่าแต่คนก็ไหนแหละ ถ้ามีโอกาส ก็เนาะ ก็ความสุข ความสุขที่สัมผัสได้ จาก สิ่งที่เราได้ทำได้ อยู่ได้ รู้ ครูออก็พามาดู ถามว่า จะช็อปอะไรไหมวันนี้ ก็อยากจะหารองเท้าใส่ให้มันอุ่นๆสักคู่หนึ่ง แต่ดูแล้วมันก็ยัง <laughs> รายงานข่าวให้ดูบรรยากาศรอบๆของ เอ่อการมาช้อปปิ้งในแหล่งที่เป็นช้อปปิ้ง รายงานข่าวสาวปอพานจ้า happy เด้อ happy ดีงาม สวัสดีมีแซ่บจ้า หืม
ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
ครัวเด้อแต่บางคนเนี่ยเข้าสามสิบแปดร้าน
ไม่ถูกใจ
ยัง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 
อย่าไปอย่าไปถามหาเขา
แต่เออ แต่แต่ครูครูอออ่ะเอาใบนี้แหละที่ระลึกจ้ะ
ได้แล้ว สวยถูกใจสีม่วง
จ้ะโอเคจ้ะ เนี่ยช้อปปิ้ง นี่ก็ยังอยู่ใน Outlet ตอนนี้เขากำลังเตรียม จัดงานคริสต์มาส ตกแต่ง อะไรต่างๆ ที่เป็นสไตล์เป็นแบบของ วันคริสต์มาส กวางเรนเดียร์ แล้วก็ มี ต้นคริสต์มาส มีกล่องของขวัญ นี่คือ ที่ Outlet Metzingen เยอรมนี เราก็มาช้อปปิ้งกัน เราก็คือครูออกับโค้ชเพน เพนเยอรมันมาแล้ว แล้วก็ เป็นอะไรที่ เป็นอะไรที่มาช้อปปิ้งแล้วก็ถือโอกาส มาถ่าย อะไรที่มีกันนี่ด้วยเด้อจ้า
ตั้งใจมาซื้อรองเท้า
อันนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดา
แต่บอกเลยว่ากระเป๋าเอ้ยรองเท้าไม่
ไม่เป็นไร เราก็ถือว่าเรามาเที่ยวกันจ้า ตอนนี้ก็ช้อปปิ้งเสร็จแล้วเด้อก็มา เจอเพื่อนคนไทย นำกันหลายๆคนก็ตอนนี้ก็ ร้านรวงเริ่มเปิดไฟ เราก็จะเริ่มจอลลีกลับบ้านนะ นี่ก็ยังอยู่ใน อ่า Outlet ค่ำแลง ก็ยังไม่มืดเท่าไหร่หรอก แต่ว่าก็ พอสมควรแก่เวลาที่จะต้องกลับแล้วจ้า ก็ยังอยู่ใน Outlet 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 Germany Metzingen จ้า
บรรยากาศยามเย็น
ที่ Outlet ตอนนี้ก็เริ่มเปิดไฟ
ตอนนี้เรากำลังจะหามองหาร้านครีมกันอยู่ค่ะ
ตอนนี้ก็เอาเด้อ ก็ มา Outlet Outlet เอาหลอย ร้อยร้อยซื้อกระเป๋ากันคนละใบของใบเลี้ยวเตะ เดินจนขาลากเลย <laughs> ว่าจระเข้ก็เหหก
เห็นเห็นร้านจระเข้ยังคะ
ยานยานยานตะเข้
เครื่องสำอาง โลชั่นอะไรน้ำหอมประมาณนี้
อืมอ่ะ
แต่ตอนที่เข้า
เครื่องเครื่องครัว นี่นะ ดูกลาสนี่ดูกลาสนี่
เข้าร้านไอ้ช็อกโกแลตที่ไม่ถ่ายหนูเลยนะ
เนี่ย เนี่ย ดูกลาสดูก็เอาไปฉายทำไมล่ะก็ไม่บอกอะนะ เอาไหมล่ะเข้าไปดูกลาส
ไม่ใช่ร้านนี้ที่
เออไม่เข้า
เข้าไปก็ได้
แล้ว แล้วแต่ นี่คือ Outlet ยามค่ำแลง เราก็มา ช้อปปิ้งกัน มาดูข่าวของ ในแต่ละ ร้าน ตอนขามาเราก็มาแถวๆนี้แหละก่อน จน ตะวัน เริ่มไม่ฉายแสง <laughs> แสงไฟฉายมาแทนอะ ลากันตรงนี้ จ้า Outlet Germany Metzingen จ้ะ ร้านเริ่มขายของคริสต์มาสกันเลย
สนใจ นะ
พูดใหม่
กลับบ้านกลับบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวงวดหน้ามาใหม่นะคะ
สั่ง
เดี๋ยวเราไปโชว์ของว่าเราได้อะไรมาบ้างบนรถกันจ้ะบนรถไฟ ค่ะ บ้านแล้วค่ะ
บ้านนะคะ
ไม่ต้องถอดหมวกค่ะ <laughs> แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ
ค่ะกลับบ้านนะคะ
เดี๋ยวไปดูของว่าพี่ได้อะไรมามั่งเนาะ บนรถไฟ
อ่าก็ เนี่ยได้ของที่ได้มาช้อปปิ้งวันนี้
อืม อืมสายแปดสี่พี่